วันนี้นะ อากาศเริ่มเย็นน่ะ หมอกก็เริ่มลงแล้วนะ ก็เลยว่าจะเซาะหาอะหยังอุ่นๆ ฮ้อนๆ กิ๋นสักหน้อยก่อน ก็ขะใจ๋มาผ่อกาดเนาะ มันจะมีอะหยังหื้อเฮาเยียะกิ๋นได้พ่อง ว่าจะต้มข้าวกิ๋นนะ ผัดผักบุ้งเฮาก็ก้ายอะ ยำผักกาดกระป๋องกิ๋นถ้าจะดีเนาะ กลับมาเถิงบ้านก็ขะใจ๋มาต้มข้าวไว้ก่อน ต้มข้าวไว้เกิ่งหม้ออะ เมื่ออี้ก็ได้ละก้าเนาะ กิ๋นสองสามคนเองอะ วันนี้เฮาก็ว่าจะยำผักกาดกระป๋อง แล้วก็จะผัดตับกระเทียมกิ๋นตวยอะ ตับนี่นะ เฮาก็ล้างทำความสะอาด แจ้น้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูไว้ แล้วก็หมักแป้งไว้ แล้วมีกระเทียมเนาะ ต๋ำเตรียมไว้เลย แล้วก็มีผักกาดกระป๋อง เฮาก็หั่นเตรียมไว้เลยนะ เครื่องมันก็จะมีหอมแดง พริก แล้วก็มะนาวเหียเนาะ เตรียมเครื่องเตรียมครัวเรียบร้อย เฮาก็ไปลงมือยำผักกาดกระป๋องกั๋นก่อน ผักกาดกระป๋องมันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วเนาะ เฮาก็ใส่ซีอิ๊วขาวไปเหียน้อยก็ปอ แล้วก็ใส่น้ำต๋าลทรายลงไปเหียน้อย เหยาะพริกชูลงไปเหียน้อย เพื่อความกลมกล่อม แล้วกำนี้เฮาก็ใส่พริกขี้หนูแล้วก็หอมแดงซอยลงไป ตี้บ้านจะชอบกิ๋นรสจัดกั๋น ก็เลยใส่พริกขี้หนูลงไปนักหน้อย แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไป ผักกาดกระป๋องนี่มันมีรสชาติ มันเก็มอยู่แล้วเนาะ เฮาก็บ่ต้องใส่น้ำป๋าเนาะ ใส่เป๋นซีอิ๊วขาวแตน แล้วก็โกนคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นอย่างอี้เลยนะ ลืมซื้อขึ้นฉ่ายมา บ้านไหนใผมีขึ้นฉ่ายก็หั่นใส่ตวยเนาะ มันจะได้หอมๆ ยำเรียบร้อยแล้ว เฮาก็งว้ายมาเยียะตับผัดกระเทียมกั๋นเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาลวกตับกั๋นก่อนนะ พอน้ำมันเดือดๆ นะ เฮาก็เทตับใส่ลงไปเลย แล้วเฮาก็ปิดแก๊สเลยนะ ละตับมันไว้จะเอี้ย หื้อมันแจ้ความฮ้อนไว้สัก 5 นาทีนะ เฮาบ่ต้องไปเยียะหยังมันละ หลังจากนี้เฮาก็จะมาลงมือผัดตับกระเทียมกั๋นเลย ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะ เฮาก็เอากระเทียมใส่ลงไปเลย ผัดกระเทียมหื้อมีกลิ่นหอมเลยนะ แต่บ่ต้องหื้อกระเทียมมันสุกเกินไปเด้อ บ่ต้องหื้อกระเทียมมันเหลืองมาก เฮาผัดแค่กระเทียมมันมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาก็ปอละ เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะ แล้วเฮาก็เอาตับตี้เฮาแจ้ไว้นั่นนะ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสชาติ ใส่ซอสปรุงรสลงไปหน้อย ซอสหอยนางรมลงไปแหมน้อย แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำต๋าลทราย แล้วก็เหยาะพริกชูลงไปแหมน้อย เฮาปรุงเต้าเอี้ยก็เอาแล้วนะ ทุกอย่างใส่อย่างละนิดละหน่อยก็ปอ เฮาบ่ดีมือนักเด้อ อันเดี๋ยวมันจะเก็ม ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นเลยเนี่ย เฮาผัดแห้งๆ อี้นะ โอ้ย กิ๋นกับข้าวต้มเนาะ เหมาะ เฮาบ่ดีใส่น้ำนักเด้อ เนี่ย แล้วเฮาก็ตักใส่จานเลยนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ย โอ้ย กิ๋นกับข้าวต้มเนาะ กิ๋นกับผักกาดกระป๋องแหมกำ เข้ากั๋นขนาด ปะ กิ๋นข้าวกั๋น